น้ำตาแตกตั้งแต่คาบแรกจนถึงวันสุดท้ายที่เรียนก็คือยังไม่หยุดน้ำตาแตกเลยนะ
ตอบเลย ใช่ โอ้ยแค่ชื่อก็สนุกใช่ค่ะ
อืม เรียนจันทร์ถึงเสาร์นะครับว่างแค่อาทิตย์วันเดียวนะ
สำหรับน้องๆให้เรียกว่าน้องๆถนัดอันไหนแล้วอยากไปที่ใดนะคะใช้ทักษะที่เรียนมา
ใช่ต้องมาเรียนแล้วพูดได้แค่นี้เราไม่อยาก
ใช่
spoil เยอะ
ใช่ค่ะ
<laughs> อาจารย์ของเราทุกคนนะครับใจดีหมด สวัสดีครับช่อง Shane Jiramet นะครับวันนี้นะครับเชนอยู่กับ
มาปางค่ะ
เจนะครับวันนี้นะครับเราจะมาทำการรีวิวปี2นะครับทั้งเทอม1แล้วก็เทอม2เลยนะครับว่าแต่ละเทอมเนี่ยเราเรียนวิชาอะไรกันบ้างแล้วก็ความยากความง่ายของแต่ละวิชาเนี่ยเป็นอะไรกันบ้างนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่จะมาเรียนสังคมสงเคราะห์ม.หัวเฉียวนั่นเองนะครับ เริ่มกันที่เทอม1กันก่อนนะครับเทอม1เราเรียนทั้งหมด9วิชาด้วยกันพี่มะปางโอ้โหก็คื
โอ้โหเก้าวิชา
อตาแตกบอกเลยนะครับเรียนจันทร์ถึงเสาร์นะครับว่างแค่อาทิตย์วันเดียวนะครับสำหรับเทอม1เนาะ
นี่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรามาเริ่มวิชาแรกกันเลยนะครับวิชา การให้คำปรึกษาในงานสังคมสงเคราะห์
โอ้ยแค่ชื่อก็สนุกสำหรับตัวของมะปางเองนะคะความรู้สึกว่าวิชาเนี้ยสนุก
อื ม อืม
เอเพราะว่ามันได้งัดข้อต่างๆได้ใช้ทักษะที่เรียนมา
อืม
ใช่ในการแบบว่า ให้คำปรึกษากับเพื่อนใช่ค่ะ
จริงๆสำหรับเชนนะครับต้องบอกว่าวิชาการให้คำปรึกษาเนี่ยถือว่าเป็นทักษะใช่ครับมันเป็นทักษะสำคัญของนักสังคมสงเคราะห์ที่จะต้องมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการทำงานเนี่ยจะต้องใช้เรื่องของการให้คำปรึกษาแก่ผู้ใช้บริการอยู่แล้วนั่นเองนะครับซึ่งวิชานี้เนี่ยเราก็เรียนกันออนไลน์เป็นหลักเนาะเพราะว่าโควิดหนักมากนะครับก็สำหรับการสอบของวิชานี้เนี่ยก็จะมีทั้งสอบที่แบบเป็นคู่แล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ เป็นกลุ่มค่ะ
ใช่นะครับมีทั้งสองแบบเลยนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งในการสอบอ่ะ
อืม
มันยากมากๆยากตรงที่ว่าเราต้องทะนุถนอมคำยังไงอ่ะไม่ให้เขาฟังแล้วรู้สึกว่า เป็นคำที่ไม่ดีหรือเป็นคำลบเราต้องใช้คำที่เป็นกลางมากที่สุดค่ะในการสอบกับคู่หรือว่ากลุ่มอะไรเงี้ยซึ่งมันยากมากเลยค่ะว่าเราจะใช้คำไหนอ่ะให้เขารู้สึกว่าเขาอ่ะ
อืม
ถามเขาแล้วเขารู้สึกโอเคปลอดภัยกับคำถามของเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เรื่องของการเรียนนะครับก็อาจารย์ใจดีเนาะครับไม่ต้องกังวลเพราะว่าเราเรียนกับอาจารย์เงาะนะครับ
อืม ใช่เราโชคดีตรงที่ว่าเราได้เรียนกับคณบดีนะคะคณบดีเนี่ยท่านสอนเองนะคะแล้วท่านก็น่ารักมากค่ะแล้วก็ท่านอ่ะเข้าใจเราถึงแม้ว่าเราไม่ได้ท่านก็จะ
ใช่
train ให้เราก่อนอย่างเงี้ยค่ะท่านน่ารักมากค่ะ
บอกเลยว่าวิชานี้ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดันนะครับเพราะว่าอาจารย์ใจดีมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ เราก็สามารถเอาวิชาเนี้ยค่ะไปใช้ในครอบครัวก็ได้นะคะสมมติครอบครัวเรามีปัญหาหรือเพื่อนของเรามีปัญหาเนี่ยเราสามารถให้คำปรึกษาเพื่อนได้อย่างถูกต้องและถูกหลักเกณฑ์ตามที่เราได้เรียนมาด้วยนะคะ
อืม ถูกต้องเลยครับวิชาที่2ของเรานะครับสำหรับเทอม1ของปี2ของเรานะครับพี่มะปาง
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่าพึ่งน้องๆอย่าพึ่งเครียดกันนะครับเพิ่งวิชาแรกไปเนาะวิชาที่2นะครับจริยธรรมทางวิชาชีพในงานสังคมสงเคราะห์ครับพี่มะปางก็วิชานี้นะครับเรียนกับท่านอาจารย์นวลใหญ่นะครับหลักๆนะครับสำหรับวิชา
ใช่
จริยธรรมในงานสังคมสงเคราะห์นะครับก็คือเน้นเรื่องของวิธีปฏิบัติต่างๆว่าเราในสังคมสงเคราะห์เนี่ยต้องทำอะไรบ้างห้ามทำอะไรบ้างนะครับมีทั้งต่อตนเองสังคม
ใช่ค่ะ อือหือ
องค์กรผู้ใช้บริการวิชาชีพต่างๆก็ต้องทำงานด้วยกันด้วยครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งจะแตกต่างกับวิชาให้คำปรึกษานะคะ ให้คำปรึกษาเนี่ยจะเน้นในการปฏิบัติค่ะ ลงมือทำพูดคุยทำเคส แต่ว่าวิชาจริยธรรมค่ะจะเน้นของทฤษฎีนะใช่
ใช่ครับวิชานี้ก็สบายๆนะครับตอนเราเรียนก็ออนไลน์เช่นเดียวกันนะครับเพราะมันวิชาบรรยายเนาะก็เลยไม่ได้มาเจออาจารย์เท่าไหร่นะครับวิชาต่อไปนะครับวิชาทฤษฎีและการปฏิบัติงานสังคมสงเคราะห์เฉพาะรายครับ
ใช่ค่ะ อืม
ฟังชื่อแล้วอย่าเพิ่งเครียดกันนะครับน้องๆวิชานี้ก็คือเรียนกับอาจารย์ท่านอาจารย์อารีนา
ใช่ค่ะ
ใช่ครับก็คือวิชานี้นะครับจะเป็นการสอนเราเรื่องของการปฏิบัติงานกับบุคคลนะครับ
ก็เราเรียนเกี่ยวกับการศึกษาเคสนะคะว่า ในสมมุติว่าหนึ่งครอบครัวเงี้ยค่ะมีใครบ้างหรือว่าเรียกเป็นภาษาทางการก็คือว่า
อืม
Family Tree นั่นเองนะคะหรือว่า Genogram ที่แบบว่าศึกษาเรื่องของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มี Eco Map ด้วยใช่ไหมครั่บ
ใช ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็คือจะมีการทำ case review ด้วยนะครับก็คือมีแบบว่าเหมือนมันจะมีแบบฟอร์มมาเนาะแล้วก็กรอกว่า
อืม
ผู้ใช้บริการคนนี้นะครับมีประสบปัญหาอะไรบ้างต้องทำอย่างไงต่อต้องส่งเรื่องไปที่ไหนยุติเรื่องอย่างไงต่อนะครับก็จะมี่
ใช่ ค่ะ ใช ค่ะ
ขั้นตอนของแบบฟอร์มในการทำอยู่นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ ศึกษาเกี่ยวกับหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของนี้ด้วยค่ะอย่างเช่นเด็กถูกกระทำความรุนแรงเงี้ยค่ะต้องติดต่อหน่วยงานไหนอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช่ครับแล้วก็มีเรื่องของการสัมภาษณ์กับผู้ใช้บริการด้วยนะครับวิธีการนั่งสัมภาษณ์ถูกไหมพี่มะปราง
อืม ใช่ค่ะ
นั่งแบบไหนองศาเท่าไหร่ต้องนั่งหลังตัวตรงแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญก็คือการเบลอหน้าผู้ใช้บริการทุกครั้งเวลาสัมภาษณ์กันด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช้เป็นนามสมมุติเอานะคะไม่บอกตัวตนหรือว่าชื่อจริงนามสกุลของเขานะคะเป็นนามสมมุตินะคะ
วิชาต่อไปนะครับวิชาปัญหาสังคมและการพัฒนาสังคม ความมั่นคงของมนุษย์ครับพี่มะปราง
อืมใช่ค่ะอันนี้เราเรียนเกี่ยวอะไรคะพี่ Shane
เรียนกับอาจารย์น้ำผึ้งนั่นเองนะครับ
ค่ะ
วิชานี้นะครับก็คือจะเน้นเรื่องของปัญหาสังคมไทยของเรานะครับว่ามีปัญหาอะไรบ้างแล้วก็
อืม
รวมถึงวิธีการแก้ไขนะครับแบบยั่งยืนนั่นเองนะครับอาจารย์ก็เป็นวิชาของการบรรยาย
ใช่ค่ะ ใช่บรรยายส่วนใหญ่ก็จะเป็นทฤษฎีนะคะเพราะว่ายังไม่ลงปฏิบัตินะคะซึ่งปฏิบัติอันเดียวก็คือน่าจะเป็นวิชาการให้คำปรึกษาเนาะส่วนวิชานี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับบรรยายค่ะแล้วทฤษฎี
ใช่ครับบรรยาย ใช่ครับตอนเราเรียนก็คือโควิดนะฮะก็บรรยายนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ โควิดก็คือออนไลน์
สอบก็ออนไลน์เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นก็วิชานี้ก็คือเน้นเรื่องของปัญหาสังคมที่เราเจอนะครับแล้วก็ถึงการวิธีในการแก้ไขปัญหาแล้วก็ที่สำคัญที่งานที่ทำก็คือเรื่องของความมั่นคงของมนุษย์
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ระดับจังหวัดต่างๆนะครับแล้วก็ได้ทำเรื่องของความมั่นคงเหมือนกันนะครับ
อืม ใช่
วิชาต่อไปนะครับวิชาการศึกษาดูงานและสัมมนาพี่มะปรางโอ้โหบอกเลยว่า
โอ้ โห
เป็นวิชาที่หนักใจของ
พี่
เด็กปี 2
ใช่
แน่นอนนะครับเพราะว่า
ค่ะแต่ว่า ถ้าทำแล้วผ่านไปได้ ก็
ง่าย
ง่ายค่ะใช่
อันดับแรกเลยคือเราจะต้องมีการแบ่งกลุ่มก่อนใช่ไหมแบ่งกลุ่มเป็น4 กลุ่มนะครับก็จะมีด้านอะไรบ้างเอ่ย
อืมใช่ค่ะ สาธารณภัย
ครอบครัวและเด็ก
ครอบครัวและเด็กการแพทย์แล้วก็กระบวนการยุติธรรม
กระบวนการยุติธรรม นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอแบ่งกลุ่มเสร็จแล้วใช่ไหมครับของนักศึกษาชั้นปีที่2นะครับเราก็ต้องมีการหาหน่วยงานที่เราจะไปทำการศึกษาดูงานเนาะ
ใช่ค่ะ อืม
แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราเนี่ยโควิดก็ต้องเป็นออนไลน์เกือบทุกกลุ่มเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของการทำอะไรเอ่ย
จะทำรายงาน
รายงานการประชุมโครง่งานต่างๆนะครับต้องทำเหมือนกัน
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ พี่เชนได้หนึ่งอะไรคะ
ก็ของพี่เชนนะครับก็ได้เป็นของกระบวนการยุติธรรมนะครับพี่เชนเนี่ยก็เลือกหน่วยงานเป็นบ้านพักเด็กกรุณานะครับของพี่ปังได้ของอะไร
ค่ะ ค่ะของพี่ปางนะคะได้จิตเวชนะคะก็คือเลือกที่โรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะใช่
ต้องบอกเลยว่าวิชานี้ก็เป็นวิชาที่เราเนี่ยทำให้เราได้ทำงานกลุ่มกันมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เติบโตในเรื่องของหน่วยงานมากขึ้นว่า
ใช
หน่วย่งานไหนเกี่ยวข้องกับหน่วยงานไหนด้วยค่ะ
ใช่แล้วก็รวมถึงการประสานงานการติดต่อกับพี่ๆนักสังคมสงเคราะห์ภาย่ในหน่วยงานนั้นอีกด้วยนะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะจบนะครับก็ต้องมีการทำสัมมนาดูงานด้วยนะครับแต่ว่ารุ่นพี่เนี่ยก็เป็นออนไลน์แต่ว่ารุ่นก่อนหน้านี้ก็ไปทำ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ ของจริงใช่ค่ะสถานที่จริง
แบบตามหน่วยงานต่างๆนะครับแต่ว่าใช่เลยต้อง มีการเป็นพิธีกรเองทำงานเองทุกอย่างนะครับก็มีการประสานกับพี่ๆเองด้วย
เออใช่ค่ะ ที่ทำให้เราแบบว่า ใครที่แบบว่าพูดไม่เป็นนะคะหรือพูดน้อยเนี่ยถ้าน้องได้มาเรียนนะคะน้องจะเป็นคนพูดมากและพูดเยอะค่ะ
จริงครับ
อ่า
แล้วก็สุดท้ายนี้ก็คือจะต้องมีการทำอินโฟกราฟิกใช่ไหมมีการประชาสั่มพันธ์งานลงเว็บไซต์ของคณะด้วยนะครับ
ใช ค่ะ อืม
เว็บไซต์คณะก็คือ www.swhcu.ac.th เองนะครับก็จะมีการไปกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ต่างๆกันได้นะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็เตรียมใจกันไว้นะครับสำหรับปี2
<laughs>
วิชาต่อไปนะครับจะเป็นวิชากลุ่ม GE นะครับขอพูดสรุปรวมมาที่เดียวกันเนาะเพราะว่าแต่ละเทอมก็อาจจะเรียนไม่เหมือนกันเนาะเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละเทอมจะมีการปรับเปลี่ยนหลักสูตรกันอย่างไรบ้างนะครับก็
ใช่ค่ะ อื ม
เอาเป็นว่าเทอมที่เราเรียนแล้วกันเนาะเราเจอก็จะมีจีนศึกษานะครับจีนพื้นฐานภาวะผู้นำกับการจัดการแล้วก็เทคโนโลยีกับการเรียนรู้นะครับทั้ง4 วิชาเนี่ยก็คือจะเรียนไปกับพื้นฐานแหละ
ใช่ค่ะ อือหือ ใช่
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เรียนพื้นฐานนะครับก็เรียนเกี่ยวกับพวกคณะอื่นๆใช่ไหมครับมันเป็นวิชา GE
ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะเป็นแบบเรียนรวมเนาะพี่เชื่อว่า ภาษาจีนนะคะถ้า น้องๆมีพื้นฐานอยู่แล้วว่าโอ้โหง่ายมากเลยค่ะสำหรับน้องๆพื้นฐานอะไรเงี้ยเป็นพื้นฐาน
โอเคครับเรามาต่อกันที่ปี2เทอม2กันแล้วนะครับวิชาแรกที่เราจะพูดถึงก็คือวิชากฎหมายเพื่อการปฏิบัติงานสังคมสงเคราะห์
อ้าว
ต้องบอกว่าวันที่เราอัดนะครับเราก็เพิ่งเรียนกฎหมายเสร็จเมื่อกี้เลยครับเสร็จแล้วก็มาอัดเลยนะครับวิชานี้นะครับก็คือเน้นเรื่องของกฎหมายทางสังคมสงเคราะห์ที่เราต้องเจอนะครับเช่น
ใช่ค่ะก็ ล้วนๆเลยค่ะ ใช่ค่ะ
พระราชบัญญัติเกี่ยวกับเด็กสิทธิเด็กสิทธิคนพิการผู้สูงอายุสตร่ีนะครับคนชายข่อบต่างๆเนี่ยเราต้องรู้เรื่องของ
คุณพิการใช ค่ะใช
กฎหมายเบื้องต้นที่จำเป็นนะครับเช่น
ใช่ค่ะ ใช่
ระดับชั้นของกฎหมายระดับศักดิ์ของกฎหมายต่างๆเหล่านี้นะครับอาจารย์ผู้สอนก็คือ
อืม การปูค่ะ
ใช่ครับอาจารย์ศิริพรนั่นเองนะครับ
สิริพรนะคะ
ก็เน้นวิชาบรรยายเนาะส่วนใหญ่จะเป็นวิชาบรรยายแล้วก็จะมีงานกลุ่มบ้างนิดหน่อยนะครับก็จะเล่นเรื่องของ
ใช่ ใช่
การทำแล้วก็มีเรื่องขององค์กรนานาชาติด้วยใช่ไหมครับที่เราต้องทำนะครับ
อืม ใช่ ค่ะ
องค์กรระหว่างประเทศนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่นะคะอาจารย์ที่สอนเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงค่ะใช่ของคณะเรานะคะเป็น
ใช่ครับ ผู้หญิงเกือบหมดเลยใช่ครับ
ผู้หญิงเกือบหมดเลยค่ะ ท่านทุกท่านก็น่ารักมากค่ะใจดี
แล้วก็เป็นผู้ที่มีความรู้มากๆนะดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่ามาเรียนนะครับ
ใช่
ทุกคนจะได้รับความรู้อย่างเต็มเปี่ยมแน่นอน ขอแค่ให้คุณลองก้าวมาสมัคร แล้วก็จะได้รู้ว่าวิชาชีพของเราเนี่ยเป็นวิชาชีพที่ทรงคุณค่าแล้วก็เป็นวิชาชีพที่
ใช่ค่ะไม่ได้แพ้ วิชาชีพใดเลยนะคะ
ใช่ครับ วิชาต่อไปนะครับ วิชาที่2ของ
ปีสอง
ปี2เทอม 2ของเรานะครับ ก็คือวิชาจิตเวชศาสตร์ในงานสังคมสงเคราะห์
อ๋ออันนี้สนุกนะคะอันนี้ก็สนุก
เราเรียนกับอาจารย์พันประพรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะท่านก็เป็นด็อกเตอร์นะคะแล้วท่านก็เป็นพยาบาลด้วยใช่ค่ะ
อาจารย์ดานะครับ ใช่
ท่านเป็นพยาบาลนะคะแล้วก็เรื่องนี้ท่านมีความรู้แน่นมากแล้วพวกเราก็ได้รับ
ที่สุดครับ
อย่างเต็มๆค่ะ
วิชานี้นะครับ เบื้องต้นก็คือเรียนกับเรื่องของโรคทางจิตเวชนะครับ
ใช่ค่ะ
อาการทางจิต ซึ่งก็เป็นบุคคลหรือว่าเป็นกลุ่มผู้ป่วย ที่นักกีฬาสังคมสงเคราะห์ทางการแพทย์เนี่ยต้องเจอเป็นประจำกันอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่มะปาง
ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะ แยกประเภทว่าระหว่างโรคจิตกับจิตเภทอย่างเงี้ยเหมือนกันไหมอะไรเงี้ยถ้าน้องๆอยากรู้เหมือนไม่เหมือนต้องมาเรียนค่ะ
ใช่ครับ ใช่ต้องมาเรียนแล้วพูดได้แค่นี้เราไม่อยาก
ใช่
spoil เยอะ
ใช่ค่ะ
<laughs> นะฮะ
ถ้าน้องๆกำลังแบบว่าเอ๊ะฉันเป็นโรคจิตหรือว่าจิตเภทเนี่ย
มาเรียน
มาเรียนค่ะน้องจะรู้ว่าจิตเภทหรือโรคจิตกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้ววิชาต่อไปนะครับ ชื่อวิชาจะยาวนิดนึงเนาะทฤษฎีและการปฏิบัติงานสังคมสงเคราะห์กลุ่มนะครับ
อืม
ชื่อย่อก็คือทฤษฎีกลุ่มชนนั่นเอง
ใช่ค่ะ
เรียนกับอาจารย์ถา
จันทานะคะจันทาซังนะคะฉายาคือจันทาซังนะคะ
ถาสร้างนะครับเราไม่ได้นินทาอาจารย์นะถ้าพูดถึงอาจารย์เฉยๆนะ
เออ
จะพูดถึงก่อนก็คือวิชานี้เนี่ยก็คือเรียนเรื่องของการทำงาน
กลุ่มชน
ใช่ก็คือมีเรื่องของการทำ
ให้กับกลุ่มนะคะ
กลุ่มต่างๆนะครับ เช่นกลุ่มนันทนาการ
ใช่
กลุ่มการศึกษากลุ่มการบำบัดนะฮะเช่น
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ที่เราได้ทำก็คือจะมีอะไรเอ่ยบำบัดเลิฟ
ลำบัดเลิฟนี่ spoil ดีกว่าพี่เชนอย่า
อะไรกันบ้าง
spoil ดีกว่า
เอาแค่นี้พอนะฮะเป็นน้ำจิ้ม
อื ม น้ำจิ้มแต่อยากจะบอกว่าวิชานี้ค่ะสนุกมาก
แบบสุกี้ก่อนนะ สนุกจริงๆนะครับ เราได้
ใช่ค่ะสนุก
ทำจริงๆ ได้คิดจริงๆได้เข้าไปใน inner world ของเพื่อนๆจริงๆใช่น้ำตาแตกตั้งแต่คาบแรกจนถึงวันสุดท้ายที่เรียนก็คือยังไม่หยุดน้ำตาแตกเลยนะ
ใช่แล้ว ใช่อะบางคนน้ำตาแตกเลยนะคะ บอกเลย ใช่ ใช่ ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือมีเรื่องของนันทนาการ
อืมโอ้โหเนี่ยสนุกแบบหลุดโลกไปเลยค่ะ
วิชาต่อไปนะครับ เทคนิคเพื่อการปฏิบัติงานสังคมสงเคราะห์หนึ่งอาจารย์อะไรเอ่ย
อืม อาจารย์ถาซังเหมือนเดิมนะคะ
เขาแจ้งมาเลยนะแกสอน2 วิชา
เพราะว่าท่านเนี่ยจะเก่งเรื่องนี้มากเลยนะคะ
ใช่วิชานี้ก็คือ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะไปฝึกงานใช่
ใช่
อย่าลืมนะครับว่าปี2จะมีฝึกงานด้วยนะครับ ฝึกงาน1ช่วงซัมเมอร์ก็คือประมาณเดือน ปลายพฤษภาถึงกรกฎานะครับ
พฤ ใช่ กรกฎา
ก็คือช่วงซัมเมอร์นั่นเองนะครับก็ต้องเลือกหน่วยงานแล้วก็ไปฝึกงานกันนะครับสำหรับเดี๋ยวเราจะมี
ใช่ ประมาณ อืม
vlog การฝึกงานอย่างแน่นอนนะครับ ก็รอติดตามชมกันได้นะครับ
ใช่ ค่ะอ่ะพี่เชนบอกก่อนวิชานี้เรียนกับอะไรคะ
วิชานี้นะครับก็ เรียนเกี่ยวกับของเทคนิคในการที่จะใช้ในการฝึกงานนะครับ
อืมใช่ค่ะเช่นเทคนิคถ้าเราจะคุยกับคนหนึ่งเราต้องใช้เทคนิคอะไร
ใช
หรือว่าเราไปทำกิจกรรมกับเด็กคนหนึ่งเราต้องใช้เทคนิคอะไร
่ อีกเรื่องนึงฝึกงาน
อืม
เดี๋ยวจะสปอยไว้ก่อนนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยเลือกที่ฝึกงานตรงไหนกันบ้างพี่มาปางเลือกอะไรเอ่ย
ใช่ พี่ฟางเลือกพมจจังหวัดค่ะไม่ใช่เหรอคะ
ใช่เหมือนกันที่เดียวกันนะ
อ๋อ มีพมจจังหวัดมีโรงพยาบาลมี
มี
ฟอเด็ก
ใช่
ใช่ค่ะมีสาธารณภัยส่วนโรงพยาบาลก็จะมีพระมงกุฎค่ะกับ
มี มีพวกเรือนจำด้วยเนาะ
ใช่มีเรือนจำด้วย
คือมีหลายที่มากๆนะครับ
สำหรับน้องๆให้เลือกว่าน้องๆถนัดอันไหนแล้วอยากไปที่ใดนะคะ
ก็ไปศึกษาดูกันได้นะครับวิชา GE นะครับก็จะมีการฟังการพูดภาษาอังกฤษเพื่อวิชาชีพนะครับ
ใช่ค่ะวิชานี้ก็สปีกกันมัน เลยค่ะส่วนใหญ่เป็นเน้นพูดกับการฟังค่ะ
Speak English แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับเนื้อหาเกี่ยวกับงานสังคมสงเคราะห์ต่างๆนะฮะของเราที่ต้องอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ อินเตอร์นะคะเราเรียนแบบภาษาอังกฤษนะคะ
ใช่ ต้องบอกเลยว่าจริงๆภาษาอังกฤษเนี่ยถือว่าสำคัญกับงานสังคมสงเคราะห์มากนะครับเพราะว่าเราอาจจะได้ทำงานกับพวกทาง
ใช่ค่ะ
UN หรือว่าองค์กรระดับประเทศก็ได้นะครับใช่เนาะ
อืม นานาชาติอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะศัพท์เกี่ยวกับโลกต่างๆเราก็ได้เรียนนะคะใช
ใช่ก็ต้องจำเป็นที่ต้องใช้เหมือนกันนะครับ
่ อืม
อีกวิชาก็คือ CNF 004 จีนศึกษา
อืมศึกษา
ก็คือเรียนภาษาจีนพื้นฐานนั่นเองนะครับ
ก็เหมือนที่พี่บอกค่ะถ้าน้องๆมีแบบพื้นฐานจากโรงเรียนเก่าแล้วมาเรียนที่นี่ง่ายมากค่ะ
ภาษาไทยกับการสื่อสาร
อ่า อันนี้ก็เหมือนคนมีพื้นฐานเหมือนกันใช่ไหมคะพี่เชนใช่
ใช่ จริงๆวิชานี้ง่ายนะครับไม่ยาก
ใช่เหมือนแบบส่วนใหญ่ก็คือมสี่มห้ามหกที่เราเคยเรียนมาแล้วอะ
ใช่
พอมาอยู่นี่ก็เหมือนผ่านหูผ่านตามาแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ก็คือจะเน้นเรื่องของบทความการอ่านบทความต่างๆนะครับเรื่องของการวิเคราะห์มีวิเคราะห์ข่าววิเคราะห์ไม่ยากเกินความสามารถอย่างแน่นอน
อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะพี่เชื่อว่าน้องๆอะเรียนผ่านพวกนี้มาแล้ว ใช่ค่ะแค่อันนี้คือเหมือนประมาณว่ามาทบทวนเฉยๆนะพี่เชนเนาะ
ทบทวนเฉยๆครับก็ วิชา GE อย่างที่บอกไปเนาะเรียนกับคณะอื่นนะฮะก็
ใช่ค่ะเป็นเรียนรวมเนาะ
ใช่สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของเราจนจบนะครับสำหรับการรีวิวของทั้ง2 เทอมนะครับ
อ๋อ <laughs> ใช่
หวังว่าทุกคนนะครับจะชอบคลิปนี้แล้วก็จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่จะกำลังมา
ใช่ค่ะกำลังจะมาเข้าที่นี่นะคะ
ไว้ดูเป็นตัวอย่างในการที่จะมาศึกษาต่อกันได้นะครับ
อืม ใช่ค่ะ ถ้าเกิดน้องๆมีอะไรจะถามนะคะถามพี่เชนได้นะคะก็ไม่ได้ฝากอะไรมากค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของ
ได้
Shane Jiramet ค่ะ
ด้วยนะครับแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย